สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องสายฝนป่าเจียงนะคะ โอ้แมงจีซอน แบบ เปลี่ยนอารมณ์แล้วนี่อยู่นี่หลอกแล้วล่อแล้วก็ไม่อยู่ไม่นิ่ง
แมงจีซอนได้
พ่อผูกไม่ได้ผูกโซ่ไม่ได้ดิ้นเกิน เอาลูกบอลมาหลอกล่อ มาขัดตัวแล้ว อาบน้ำเสร็จก็มาขัดตัว ฝั่งโน้นแฉะ
แล้วเดียวไม่ตายลง เฮ้ย ทำไมกลายเป็นช้างเผือกแล้วหมาเน่าหรือเปล่า กลายเป็นช้างเผือกแล้ว ชื่อช้างเผือกที่ไหน อะไรหนีทำไมมันขาวจังมันต้องขาวกว่านี้นะ มันต้องทาสีขาวๆไงนี่มันสี
ชุบแป้งทอด
แป้งทอดเดี๋ยวจะลงทอดแล้ว
นี่ลายงวง ลายงวง
อย่า
หนูมาดูรอยงวงตรงนี้
พูดตรงนี้ได้ลูก แต่ห้ามเข้ากล้อง เห็นไหมสายฝนเล่นบอลแล้วนั่นน่ะ
คือหนูกลัว
ว้าย
เราต้องให้เราตั้ง
เปลี่ยนอารมณ์ละ
อย่าไปใส่โดนตา ลูกสาวอย่าไปโดนตา
ทำไมเหรอ
โดนตา จะเข้าตา ถ้าได้เล่นทรายนี่ชอบทรายมากเลยอะสายฝนอะ
นี่แล้ว
สายฝนเขาจะชอบทรายมากค่ะ ชอบมากส่วนไพวันอะชอบเตะ ฟุตบอล ไม่ได้เอาวอลเลย์มาให้เล่น
สมบูรณ์ก็เล่นเลย เตะมาเลยลูกเตะมา
แม่กำไรก็โยนดีเหลือเกิน
ไปฝน
เอาเตะมาสิ
ไม่สนใจบอลหรอกอยากเล่นทรายอย่างเดียว
ได้ถูตัว
โชคดูที่ท่า คือ ท่าสวยมากลูกคือ
จับมันไปแสดงช้างมีตัวก็เป็น
ทำไมจะออกมาได้ที่
ตาแป๋วมากเลย เปลี่ยนอารมณ์แล้ว
กะลีบอกอยู่บ้าน
เห็นหนูนิ่งๆ หนูก็ดิ้นเก่งนะคะ โอ้ย โอ
เต็ม้
ยสายฝนน่ะ โอ้โหน่าดูไม่ได้เลยอ่ะ แสบไม่เบานะเนี่ย เข้าเต็มตาเลยอ่ะ
ลบตา ลบ
เต็มกล้องเลยมั้ง อย่าทุแรง
ตาก่อน
อย่าทูเองเจ็บเจ็บ โอ้ย สายฝนน่ะ
คือแต่พูดเก่งแล้ว
โหดมากเลยอ่ะอู้ กล้องมีแต่ทรายเลยอ่ะ ใจร้ายมาก ไม่เห็นนิ่งๆนี่ เวลา ดื้อนี่ก็สุดๆเหมือนกันนะเนี่ย เต็มตาเลยอะทรายอะเต็มหัวเลยอะ
บรรยากาศเอาทะเลทราย ดู
แม่ สายฝนเนี่ย
เล่นน้องบอล
ไม่อยู่ใกล้แล้ว
เดี๋ยวดูสิ เดี๋ยว
เข้าเต็มปากเลย
โอ้ยขา
หน้ามีแต่ทรายเลยอะสายฝน จำไว้เลยนะ ไม่อยู่ใกล้แล้ว ถ่ายใกล้ไม่ได้ละอันตราย
ดู
นอนทับ
นอนทับลูกบอลเลยนี่นอนหนุนหมอน
ลูกบอลหนูหนุนลูกบอลแล้ว
วันไหนนี่ลูกมันจะแตกคู่แม่
ท่านอนนะ
เมื่
ให้ท่าจริงๆเลยท่านอนเนี่ย
อวานให้สายฝนกินต้นกล้วยเนาะกินไม่เป็นเลยจะเหยียบ
เหยียบได้เมื่อกี้
กินไม่เป็น กินเป็นแต่กล้วยแต่สายฝนกินต้นทอนดีนะ กินใบทอนดีมากเลย ไม่อยู่ใกล้แล้วอันตราย อยู่ดีๆก็พ่นทรายใส่เฉยเลยอ่ะ
ไปฝนนอนแล้วนี่
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
สองอะไร เก็บบอลแล้ว
เล่นบอลแล้วอ่ะ <laughs> นักเตะของเรา ไปเลยไม่เล่นด้วยหรอกแน่ มีการส่งคืนอีก โหทรายเต็มหูเลยอะ เต็มหน้าเต็มหัวเลย สายฝนเนี่ย ร้ายนะเนี่ยเห็นนิ่งๆเนี่ย ไม่เบานะเนี่ย เฮ้ย <laughs> เตะไม่ให้ไม่ได้ละ <laughs> ภายวันนี้เขาจะเตะเก่งมาก สายฝนเขา เลี้ยงลูกอย่างเดียว <laughs> ขาหลัง เหยียบแล้ว โอ้ยเหยียบแล้ว <laughs> ตัวไม่หนักเหมือนไพวัน ลูกบอลเลยไม่เด้ง ไปละไปละ ดูตาเขาแป๋วมาก พ่อเหนื่อยวันนี้ ไปเตะด้วยไม่ได้ เพราะว่าซ่อม คอกวัวแล้วก็ยุงข้าวทั้งวัน ยังไม่เสร็จเหลืออีกครึ่งนึง เลยไม่มีใครเล่นด้วยเลย ไม่มีเพื่อนเตะบอลด้วยเลย แน่ เตะขาหลังอีก ไม่เตะเป็นเพื่อนหนูเก็บให้หนูก็พอก็ สายฝนบอก
เหนื่อย พ่อเหนื่อย เล่นเลย พ่อเหนื่อยเล่นเลย ไปตอนหน้าเดี๋ยวพ่อเล่นด้วยเด้อ เล่นเช้ายาเด้อเช้ายา ตอนนี้เล่นคนเดียวก่อนเด้อดูคนยาว ยาวจริงเลยดูดิ
คนยาว
เที่ยว
ถ้ากอดนี่นิ่งเลยนะ
<laughs> มีรอยมือเลย <laughs> เดินตบตูด
ตบก้น
มาฝั่งนี้ลูก
ตบก้นจนมีรอยมือที่ก้นอ่ะ
ไปพอ มานี่เลย เฮ้ยอึบ กลับเป็นไพวันนะนู่น
เตะเก็บ10 รอบอ่ะ สายฝนเตะไม่แรงผู้หญิงเนาะ เขาก็เตะเบาๆ
เอาไว้กกไข่ลูกเอาไว้กกไข่กกไข่เลย กกไข่
กบไข่
กกไข่ นี่
เตะขาหลังอีกนะ
กกไข่เลยกกไข่
เนี่ยชอบมาพ่นทรายใส่ เต็มหัวอยู่เนี่ยอยากให้คนอื่นมีทรายบนหัวเหมือนตัวเองนะ
ชอบแกล้ง ใครแกล้งพ่อโดนตีนะ
แน่เห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำอ่ะ
เห็นไหม จะแกล้ง
โดนอีกเลย
กกไข่แล้ว
งวงนี่อยู่ไม่นิ่งเลยนะถ้าได้เล่นทรายเนี่ยสะบัดทันที
จับ
ใครหลบทันก็ทันใครหลบไม่ทันก็เต็มหน้า งวงเล็กๆเนี่ย <laughs> ดูทำความน่ารักของหนู
เล็ก อารมณ์ดีแต่คนอารมณ์ดีช่วงนี้ตาย
อารมณ์ดี อารมณ์ดีอยู่ใกล้ไม่ได้ ได้อาบทราย เขาก็เตะเป็นเหมือนกัน ค่อยๆเลี้ยงลูกมา อย่านะฝนนะ แค่นี้ทรายก็เต็มหัวแล้วเนี่ยสระไม่ออกแล้ว แน่แน่แน่พูดปุ๊บพูดปุ๊บเอาเลย แม่ นิสัยนะ
นี่โยนใส่กลับเลยดิ
โอ้ ถ้าเล่นลูก <laughs> ลูกเล่น <laughs> แพลวๆ
ไปแล้ว
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ทรายจากกองใหญ่ๆนี่นะ มันหายหมดแล้วน่ะ มันไหลมาทางนี้หมดแล้ว เอาให้หน่อย เอาให้หน่อย เอาให้หนูหน่อย หนูเก็บบอลไม่ได้ อารมณ์เสียแล้วนะ เอาอึบอึบอึบ ใครก็ได้เก็บบอลให้ที <laughs> ไม่เก็บให้หรอก แม่ไม่เก็บให้หรอก เพราะว่าทำโทษ มาพ่นทรายใส่ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา เก็บบอลให้หน่อย ขอร้องสวยๆก่อน จ้าสวยๆก่อน มา มาสิ ไปเก็บให้ก็ได้อะ สงสาร เก็บให้แล้วต้องฆ่าก่อน ฆ่าก่อน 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 ไหลอีกแล้ว <laughs> พ่นมาตลอด
พี่เปิ้มแม่พี่เปิ้ม
มะม่วงสุกสวยละ สายฝนอยากเล่นด้วยอ่ะ
อี
<laughs> แน่แน่หลบไกลๆเลยสายฝนพ่นทรายให้แล้วนุ่น โอ้ยสายฝน
เอ็ม
ไม่อยู่ใกล้แล้วอ่ะ
วันนี้ดื้อมาก
ดื้อจริงๆอ่ะ เห็นเพื่อนแล้วอยากเล่นด้วย
ปล่อยเขาวิ่งดิ